เลน A ครับรถจักรยาน service ครับเจอเลน B ครับตู่โคราช อาร์ แอนด์ ซี โอ้ช่างฤทธิ์ คู่นี้ครับท่านผู้ชมครับบอกกันเลยคำเดียวว่า มันพะยะค่ะ แซ่บแน่นอน รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวรอให้ควัน ควันเนี่ยหายไปก่อนนี่แหละพวกนายต้องดม พวกนายต้องดมฮะเพราะมันเป็นมันเป็น feel มอเตอร์สปอร์ต เป็น feel มอเตอร์สปอร์ตจริงๆโอ้นี่วันครอบครัวครับ ลูกเล็กเด็กแดงหัวกงหัวเกรียนมากันเลยฮะ เออน่ารักครับครอบครัววันนี้ฮะพามาดูรถแรงๆกันนะ เขาเรียกว่าการส่งเสริมมอเตอร์สปอร์ตแบบนี้จริงๆเลยนะครับ เลน A ครับ จาก Ya service ครับบ็อกซ่าเรซิ่งส่งเข้าประกวด ขับตัวคุณจอยนะฮะ นี่ เลน B ครับ ตู่โคราช อาร์ แอนด์ ซี อู่ช่างฤทธิ์ครับ ดูคู่นี้ฮะ โอ้ออกไปครับไม่มีใครฟังครับตอนนี้ครับดูฮะว่าใครจะนิ่งกว่ากันครับต่างคนต่างไปครับโอ้ไปนิ่งๆนิ่งๆนะเลน A นิ่งมากครับแต่เลน B เลน B ก็หายปุ๊บเหมือนกันตอนนี้เข้าไปแล้วครับเฉียดกันนิดเดียวครับ แปดจุดหก กับ แปดจุดเก้า ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าสุดทั้งคู่